หมูของเราที่เอาออกมาจากช่องแช่ฟรีซมันแข็งมาก เดี๋ยวเราจะมาทำการละลายหมูที่แข็งๆให้มันกลับมานุ่ม ภายในสามนาทีกันค่ะ อันดับแรกเราหาภาชนะสแตนเลสมาใบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่หมูที่แข็งๆแบบนี้ของเราลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปสองช้อนค่ะ น้ำส้มสายชูสองช้อนค่ะ เปิดน้ำใส่ให้ท่วมหมูเลยนะคะ แล้วหาภาชนะสแตนเลสมาวางทับค่ะ แล้วเราก็รอสามนาทีค่ะ ครบสามนาทีแล้วเรามาดูหมูกันค่ะ หมูของเรานุ่มมากเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูอีกชิ้นหนึ่งนะคะ
ว้าว หมูของเรานุ่มมากค่ะ แค่สามนาทีเอง แล้วหมูของเราก็ยังเป็นหมูแดงที่ยังสดอยู่นะคะ ไม่ได้ว่าเหมือนที่เราละลายความแข็งโดยวิธีใช้ความร้อนแบบนั้นมันจะทำให้หมูของเรามันเป็นหมูที่ว่าใกล้จะสุกอะค่ะ เวลาทำอาหารมันก็ไม่เหมือนหมูสดที่เรามีแบบนี้นะคะ